สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะค่ะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะ ก็ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามา อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เป็นชมรมที่สอนเกี่ยวกับด้วยวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวเข้าฐานลายมือโง่เฮงโหราศาสตร์ไทยนะคะ รวมไปถึงลาย ดาวนำโชคนะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่โด่งดังสุดๆณตอนนี้เลยพูดไม่ไม่พูดไม่ได้แล้ว เป็นวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาจับตัวเลขในการคำนวณตัวเลขออกมาว่า วันนี้เป็นตัวนี้วันนี้เป็นตัวนั้นนี่อย่างแม่นยำนะคะ ต้องพูดเลยว่าอย่างแม่นยำและเข้าอยู่ต่อเนื่องนะคะ ก็อยากรู้อยากเป็นเข้ามาค่ะนะคะ เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ได้ มาเข้า วี พี แล้วได้สูตรไปแล้วใช้ไม่เป็นก็เข้ามาเรียนค่ะ จะได้เข้าใจให้ได้มากขึ้นรู้มากขึ้นเนาะจะได้ ตัดสินในการเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะคะ ประมาณนี้ อาจารย์งวดนี้ถูกไหมก็ถูกอะค่ะก็งวดนี้ก็ถูกไปเกือบแสนนะคะ แต่ก็อิ่มไหมมันคำว่าคำว่าอิ่มอะมัน มันไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของอาจารย์ได้ <laughs> นะคะ ประมาณนั้นก็กินไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะนะคะ กินไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าชีวิตเรายังต้องดำรงค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะนะและอย่างเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องเก็บเงินสะสมเงินไว้เพื่อใช้บั้นปลายชีวิตของตัวเอง เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเนาะถ้าตายไม่สนิทนั่นแหละบรรลัยละ เงินจะพอไหมต้องคิดค่ะนะคะจะเอาภาระของเราไปโยนอยู่ให้ลูกก็คงไม่ได้เนาะตัวเองต้องมีให้ตัวเองพอนะคะ ประมาณนั้นเนาะก่อนอื่นแน่ มาดูผลงานกันนะคะก่อนอื่นแน่ต้องบอกก่อนว่าก็ขอแสดงความดีใจกับกลุ่มของ วี ไอ พี ค่ะ โอ้โหไม่พูดไม่ได้แล้วรวยกันสะบัดเลยค่ะนะคะ บางท่านถูกสามตัวบางท่านถูกสองตัวแล้วแต่แต่โดยส่วนใหญ่จะถูกสองตัวกันเยอะนะคะสามตัว ก็ก็มีอยู่แต่อาจจะไม่เยอะนะคะ เพราะว่าท่านไม่ไม่ไม่ได้เล่นสามก็เลยไม่ถูก <laughs> ถ้าท่านเล่นก็ถูก <laughs> เนาะทำไมถึงถูกเดี๋ยวเราไปดูตามตาม ตามต่อนะคะ ประมาณนี้แตกค่ะแตกสะบัดค่ะแตกสะบัดเนาะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็กลุ่มของปฏิทินค่ะ นะคะ กลุ่มของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ก็ต้องรวยเหมือนเดิมค่ะนะก็ อาจารย์มีนโยบายเดี๋ยวก่อนให้พูดแล้วกัน หกเจ็ดนะคะ ปีหกเจ็ดเนาะอาจารย์ให้เด่นก็คือเลขหกเลขเจ็ดนะคะ ก็จะมีหกอาจารย์ให้เก้าเจ็ดสองตัวล่างเนาะแล้วก็หกคุณไปจับในส่วนของสามตัวก็จะถูก เล่มนี้มูลค่าปกติคือราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ลดเหลือ สองพันห้าร้อย บาท เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบ เล่มถ้านับไม่ผิด มองจากสายตา กะเอานะคะเหลือประมาณยี่สิบเล่มหมดแล้วก็หมดเลยเนาะนะคะอยากได้ก็ลุยกันเข้ามาค่ะลดเหลือ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาทเนาะนะคะประมาณนี้แล้วก็กลุ่ม วี พี นะคะบูชาหินหนึ่งเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายนะคะทั้งหมดจากปกติสาม สามก็ปรับมาเป็นห้างวดให้จนถึงเดือนเมษาเพราะว่ามีคนเขาขอมาว่าอาจารย์หนูยังเก็บเงินไม่ได้เลยขอถึงปีใหม่ปีหน้าละกันเป็นของขวัญปีใหม่อ่าจัดไปค่ะหนึ่งเส้นได้ วี พี ห้างวดนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรนะคะสามเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์อายนะคะหรือปีเสียหยกน้ำผึ้งนะคะมีปีเสียสองตัวปีเสียเนี่ยเขาได้ กล่าวกล่าวขานอยู่ในเรื่องของความรวยที่ไม่รู้จักหมดนะคะเพราะกินอย่างเดียวไม่เคยคายออกมาเนาะนะคะแล้วเป็นตัวผู้ตัวเมียด้วยเรื่องของความพรั่งพร้อมในเรื่องของครอบครัวนะคะแล้วก็ หินถูกหวยหินถูกหวยนะคะแล้วก็อาจารย์จะเสริมในเรื่องของภัยร้ายให้ก็คือหินดูดซับดูดโชคลาภทำให้คุณรวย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 นะคะประมาณนั้นนะสามเส้นคุณจะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสิบห้างวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งและสูตรสองฟรีค่ะนะคะอยากได้มาเออนะคะประมาณนั้นเลยเนาะ แล้วก็ อยากจะให้อาจารย์ต่ายช่วยเช็คดวงชะตาให้ตั้งชื่อเอยออกหาเลิกหาเลิกออกรถหรืออะไรก็ตามก็สามารถเข้ามาได้นะคะก็ติดต่อที่อาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้เนาะเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ค่ะนะคะแล้วก็ พิมพ์คำว่าถ้าอยากจะเข้า วี พี ก็พิมพ์คำว่าขอดูลูกหรือถ้าอยากจะสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินหรืออยากจะเรียนพิมพ์คำว่าเรียนเรียนอะไรแจ้งเลยนะคะหรืออยากจะทำบุญพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญเนาะนะคะศีลทานภาวนาเป็นสิ่งที่สำคัญบางท่านบอกว่าทำไมฉันเฉียดไปเฉียดมา ทั้งๆที่ให้ถูกก็ยังเล่นไม่ถูกก็ศีลทานภาวนาให้เยอะนะคะเพราะพวกนี้เป็นตัวสร้างกุศลทำให้คุณมีบุญแล้วก็เวลาทำเสร็จแล้วอย่าลืมอธิษฐานจิตจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตไม่เคยอธิษฐานเรื่องโชคลาภจะเอาที่ไหนมาถูกล่ะคะเนาะก็อธิษฐานเอาค่ะขอให้ข้าเจ้ามีโชคลาภถูกหวยทุกงวดทุกงวดทุกงวดเหมือนที่อาจารย์ต่ายอธิษฐานนะคะแล้วคุณจะรวยรวยรวยเหมือนที่อาจารย์ต่ายเป็นค่ะนะอ่ะเรามาดูผลงานกันละกันเนาะ ในส่วนของ ทักษาพารวยก่อนละกันนะคะทักษาพารวยอาจารย์ให้เจ็ดเก้านี่ตรงๆเลยค่ะนะคะเจ็ดเก้าตรงๆเนาะนะคะแล้วก็ในส่วนของ เลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะคะ อาอาจารย์ เดิมเนี่ยมันเป็นเลขหกเนาะอาจารย์พูดเสมอนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะโดยเฉพาะงวดที่แล้วย้ำแล้วค่ะเพราะว่าความเป็นหกก็ได้เพราะหกมันย้ายแล้วก็ดาวดาวศุกร์มันย้ายอะค่ะแล้วก็มีความเป็นเก้าด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าดาวเกตมันย้ายให้อิทธิพลมากๆถ้าเกิดใครสังเกตดูว่าช่วงนี้เล่นอะไรให้หนักเก้าเข้าไว้เนาะนะคะลาวเพิ่งออกค่ะหนึ่งห้าเก้านะคะประมาณจริงเหรออืม <laughs> อาจารย์จะเล่นเมื่อวานลืมเล่นมัวแต่กดโทรศัพท์อยู่เล่นเกมอยู่ป้าดอดเล่นเลยอดถูกเลยเนาะนะคะแล้วก็เล่นอะไรก็ตามให้ติดเก้าช่วงนี้ให้ไว้นะคะเพราะว่าเก้ามันมีอิทธิพลอยู่เนาะนะคะนะแล้วก็งวดนี้อาจารย์ขอกลับเลขให้จะได้เห็นเลขที่ชัดๆขึ้นเนาะนะคะเจ็ดเก้า สองตัวล่างค่ะสามตัวล่างก็คือ เก้า เจ็ดเอ้ยเก้า เจ็ด ห้านะคะสามตัวล่างอีกชุดหนึ่งค่ะสาม แปด สอง สาม แปด สอง สองตัวล่างเจ็ด เก้าอย่างนี้ค่ะนะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ อ่ะต่อไปค่ะอุ้ยแม่ลุกลุกลุกล้นล้น พออาจารย์บอกว่าเด่นหกไปดูที่หกเลยค่ะนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์เน้นไปให้เรียบร้อยแล้วไปดูล็อกหกลากลงมาค่ะหก สาม ศูนย์เต็มเต็ม <laughs> จะเหลือเหรอเนาะและอาจารย์ย้ำด้วยนะคะว่าไม่เชื่อกลับคลิปไปดูได้อาจารย์ย้ำเลยค่ะว่าหวยสัญจรมีอยู่สามข้อหนึ่งไม่เบิ้ลไม่หามเลขเก่ากลับมากลับไหมกลับค่ะเพราะหวยเพิ่งออกเมื่องวดวันที่หนึ่งกุมภานี้เองก็คือศูนย์ หก สามงวดนี้ออกหก ศูนย์ สามเห็นไหมผิดจากที่ตายที่ว่าอาจารย์แต่พูดไหมไม่ผิดเลยนะคะเชื่อเฮ้อหัวไอเรื่อง <laughs> นะคะอ่าเนอะนะคะต่อไปค่ะเลขดับบนนะคะงวดที่แล้วค่ะงวดที่แล้วเนอะ อ่างวดที่แล้วนะคะออกศูนย์ สามเรามาดูว่ามีไหมตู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  ตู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 นั่นบ่งบอกเลยค่ะเลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วเอาอยู่ตลอดเลยเนาะนะคะประมาณนี้เลยอ่ะต่อไปค่ะเลขดับล่างค่ะอ่าเรามาดูกันงวดที่แล้วออกเจ็ดเก้าค่ะมาดูกันนะคะตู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 นั่นดับล่างทำไมล่ะเอาอยู่อะค่ะเอาอยู่อีกแล้ว <laughs> เอาอยู่ตลอดน่านะครับอืม ต่อไปค่ะอันสุดท้าย ราศีไหนจะจับเงิน ล้านนะคะงวดนี้อาจารย์ให้อยู่ที่ราศีเมษเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะออกเจ็ดเก้าเนาะก็ต้องแสดงความดีใจกับหลายๆท่านที่งวดนี้รวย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 ค่ะแล้วก็ในส่วนของ Facebook อาจารย์ก็ลงเจ็ดเก้าให้นะคะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้ให้ทุกงวดนะคะต้องทำใจไว้ด้วยเพราะว่าอาจารย์มีกลุ่มของ วี พี ถ้าอาจารย์ให้ทุกงวดแล้ว วี พี เขาก็จะต่อว่าอาจารย์ได้เนาะนะคะให้พอเป็นกระใส <laughs> นะจ๊ะสิบอกให้เนาะอ่ะเรามาดูในส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านในรอบนี้ละกันเนาะว่าทุกคนในรอบนี้จะรวยกันอีกไหม แต่อาจารย์ว่าน่าจะรวยเพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นเนาะอ่ะเรามาดูกันค่ะในตำแหน่งของราศีเมษได้ไพ่ของคำว่า The Moon นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้มีเรื่องเครียดเรื่องกังวลใจหลายๆเรื่องโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของครอบครัวและความรักเหมือนความรักหรือความเป็นครอบครัวไม่ค่อยสมบูรณ์นะอาจจะเครียดหรือวิตกกังวลได้ไหมได้หลายๆอย่างเข้ามานะคะถูกการให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทาได้ไหมได้นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าถามถึงโชคลาภก็ระวังเลขเก่ากลับมาหรือเลขเลขที่เราเคยเล่นอยู่มันจะกลับมาใหม่ครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะเลขบ้านเลขรถเลยนะคะให้ไปจับตามองเอาเนาะเลขงวดนี้อาจารย์ให้สามแปดค่ะนะคะต่อไปค่ะ คนราศีพฤษภนะคะงวดนี้อาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Sun ทำให้ช่วงนี้คนเกิดราศีพฤษภจะมีเกณฑ์ของการลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกล้าที่จะทำนู่นทำนี่เกิดขึ้นได้ไหมได้จะประสบความสำเร็จได้ไหมได้นะคะประมาณนี้เลยเนาะโดยเฉพาะกับหมายเลขหกแปดค่ะคิดจะลงทุนคิดจะทำอะไรรีบจัดการเลยนะคะโอกาสมันไม่ได้ลังรอใครเนาะนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะต่อไปค่ะคนราศีมิถุนได้ไพ่ของคำว่า justice ช่วงนี้คนราศีพฤษภเอ้ยพูดผิดค่ะคนราศีมิถุนจะทำอะไรแล้วเหมือนยืนอยู่บนความถูกต้องยุติธรรมอยู่ตลอดเวลานะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็เป็นคนก็ได้ก็เสียนะคะประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าชะตาเป็นคนที่ยืนอยู่บนความถูกต้องใจร้อนไหมใจร้อนนะคะทำอะไรต้องให้ได้ดั่งใจตัวเองดังนั้นเผาๆเรื่องของความถูกต้องลงเพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักปิดตาข้างหนึ่งมันก็คือทุกข์นั่นแหละค่ะนะจ๊ะอาจารย์เลยจัดเลขของคำว่า สามสิบค่ะไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าเนี่ยคิดอยู่นะเอาลองดูค่ะสามสิบเนาะต่อไปค่ะคนราศีกรกฎค่ะช่วงนี้คนราศีกรกฎเขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าเผ่านี่นะคะเป็นคน แข็งแรงนะคะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลได้ไหมได้นะคะได้รับมอบหมายหรือได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเลยเนาะจะมีความสุข happy ending ปั๊มปั๊มนะคะมีความสุขมากๆเนาะแล้วก็คิดอะไรหวังอะไรก็ส่งความปรารถนาสู้ๆนะทาเคชิ <laughs> นะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องความรักอาจจะไม่ได้ happy นะแต่ happy เรื่องของการงานการเงินก็โอเคนะนะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็ช่วงนี้ของคนราศีกรกฎเนี่ยค่าทำบุญเกี่ยวเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางก็ดีนะหรือบริวารก็ดีเพราะว่ามันบอกว่าบริวารจะนำปัญหามาให้เดือดร้อนนะคะนะกับหมายเลขห้าสามค่ะต่อไปค่ะคนราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Fool เนาะช่วงนี้คนราศีสิงห์มักทำอะไรเสี่ยงๆหรือกล้าได้กล้าเสียได้ไหมได้มีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะจะประสบความสำเร็จได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเนาะเป็นคนที่มองการไกลได้ไหมได้นะคะทำงานอะไรก็ตามที่ไปเกี่ยวกับทำงานแบบเขาเรียกว่ามาไวไปไวอย่างเงี้ยดีนะคะกับหมายเลขแปดสิบค่ะต่อไปค่ะคนราศีกันได้ไพ่ของคำว่า The River ช่วงนี้คนราศีกันคิดและไตร่ตรองอยู่ว่าจะทำอะไรดีนะคะคิดจะทำนั่นทำนี่ดีไหมดีนะคะก็ตัดสินใจให้ไวนะคะเพราะว่า โอกาสของความสำเร็จมันใกล้จะมาถึงแล้วนะคะจะเกิดความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักถ้าท่านยังโสดอยู่ก็บอกว่าจะมีเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นให้คุณเลือกรักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจนั่นเองว่าใครดีเนาะถ้าตัดสินใจไม่ถูกปรึกษาอาจารย์ต่ายได้ค่ะนะคะโอเคกับหมายเลขหกสี่นะคะต่อไปค่ะ ราศีตุลนะคะได้ไพ่ของเขาว่า The World ซึ่งส่งผลให้เจ้าชะตาช่วงนี้จะมีลักษณะของชีพจรลงเท้ามีเกณฑ์ของการเดินทางไกลได้ไหมจะประสบความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์รุ่งเรือง โชติช่วงชัชวาล <laughs> นะคะนะประมาณนี้เนาะเรื่องของการทำงานอาจจะทำงานหลายด้านได้ไหมได้เช่นเดียวกันพบความสุขได้ไหมได้นะคะมีเกณฑ์ของการที่จะติดต่อกับชาวต่างประเทศหรือทำงานร่วมกับคนต่างประเทศต่างชาติได้ไหมได้นะคะกับหมายเลขหกเจ็ดค่ะหวังว่าหกเจ็ดน่าจะออกได้แล้วนะปีนี้ <laughs> นะคะต่อไปค่ะราศีพฤศจิกค่ะโอ้ทำไมไพ่ดีจังนะคะมันบอกว่าราศีพฤศจิกได้ไพ่ของคำว่า Wheel of Fortune ช่วงนี้คนราศีพฤศจิกจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะเกณฑ์ของการเสี่ยงโชคสูงนี่นะคะสูงดังด้วย <laughs> เนาะก็ขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆนะคะนะถ้าอยากจะซื้อรถซื้อที่ดินซื้อว่าผ่านนะคะเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นเรื่องของการทำงานถือว่าดีค่ะมีโอกาสของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะกับหมายเลขเก้าสามค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีธนูเอ๊ราศีธนูเป็นไงเนาะระวังการถูกริดรอนอำนาจเรื่องของความรักความอบอุ่นในครอบครัวจะมีปัญหาการสูญเสียความรักไอ้สูญเสียของรักได้ไหมได้นะคะมีเกณฑ์ของการเดินทางได้ไหมได้มันบอกว่าคนที่เกิดราศีธนูรอบนี้จะมีเกณฑ์ของการสูญเสียมัน สวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนาให้เยอะๆนะตัวเนี้ยจะบั่นทอน ความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดในใจเราเบาบางลงได้นะคะกับหมายเลขห้าแปดค่ะ ต่อไปค่ะราศีธนูได้ไพ่ของเขาว่า The Empress เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีธนู happy นะคะมีความสุขมากมายนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่ได้นะคะเป็นคนที่รู้สึก ชีวิตชิลๆอ่ะเออชิลๆสบายๆนะคะประมาณนั้นเลยเนาะเอ่ออิ่มหนำสำราญนะคะมีความสุขมากๆนะคะน่าอิจฉาเชียวนะคะกับหมายเลขเจ็ดสามค่ะขอให้คุณถูกหวยเจ็ดสามเยอะๆนะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ราศีกุมค่ะได้ไพ่ของคำว่า The Magician เขาบอกคนเกิดราศีกุมช่วงนี้จะเป็นช่วงของคนที่ เขาเรียกว่า ถามได้ตอบได้อับดุลเอ้ยเอ้ยนะคะรู้หมดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองนะคะบางทีเส้นผมบางภูเขาก็เยอะเนาะจะคิดหรือจะไต่ตองอะไรให้ชั่งใจไว้ก่อนแล้วปัญหาทุกอย่างมันจะจบนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็จะมีความสุขรวยๆเฮงๆได้ไหมได้นะคะหน้าที่การงานถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะการเงินของคุณก็ถือว่าโชติช่วงชัชวาลดีกับหมายเลขหกสามค่ะต่อไปค่ะราศีมีนได้ไพ่ของเขาว่า Temperance Temperance นะคะจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเกิดขึ้นหนึ่งไม่ย้ายบ้านย้ายงานนะคะจะทำอะไรอย่าใจร้อนนะคะไต่ตองตึกตองให้มากๆถามคนนู้นถามคนนี้ขอคำปรึกษาสักนิดหนึ่งก็ดีนะคะอย่าด่วนตัดสินใจอย่างว่องไวจะพลาดได้นะคะมีโอกาสของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตสูงค่ะกับหมายเลขแปดเก้าเลยค่ะโอเคค่ะพูดจบไปแล้วนะคะกับสิบสองราศีราศีไหนจะจับเงินล้านเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้ราศีไหนจะรวยอีกไหมเอ๊ะราศีเมษไหมเอ๊ะราศีพิจิกไหมเอ๊ะหรือราศีไหนๆดีเนาะนะคะอาจารย์ไม่ทราบดังนั้นเราไปลุ้นกันในวันที่สิบหกมีนาคมเลยค่ะนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะอขอให้คน หมดทุกข์หมดโศกนะคะอะไรที่เป็นทุกข์เป็นภัยก็ขอให้มันหมดไปไวๆเนาะแล้วก็มีข่าวดีนิดนึงค่ะคือว่า อาจารย์กำลังจัด คิวเกี่ยวกับเรื่องของคนที่อยากจะให้อาจารย์โปรโมทช่องนะคะโปรโมทตัวคุณนะคะในการให้หวยเนาะนะคะอาจารย์ก็ คุณสามารถทักไลน์เข้ามาเบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์อาจารย์จะโปรโมทตัวคุณให้นะคะว่าคุณได้ส่งเลขอันนี้มาแต่ขอการพิจารณาสาม สามครั้งนะคะว่าเลขที่คุณให้มาเนี่ยผ่านไหมนะคะในดุลพินิจของอาจารย์เนาะผ่านไหมแล้วเขาเข้าไหมถ้าเข้าติดต่อกันถึงสามงวดอาจารย์จะโปรโมท ชื่อชื่อเสียงของคุณให้นะคะแล้วก็ถ้าขั้นใดได้ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้ได้ตัวเลขมาแล้วอะค่ะแล้วก็อยากร่วมบุญกับคุณก็ขอเชิญได้นะคะประมาณนั้นเลยเนาะสามสามครั้งนะคะถ้าสามครั้งคุณเข้ามาอย่างติดต่อต่อเนื่องหรือมีประวัติการการอันนี้มาอาจารย์จะรับพิจารณาเป็นพิเศษแล้วออกคลิปให้คุณนะคะจะได้เป็นช่องทางหนึ่งให้คุณมีชื่อเสียงเกิดขึ้นด้วยนะคะประมาณนี้เนาะวันนี้ก็อาจจะพูดเยอะละอาจจะถึงเวลา bye bye นะคะอาจจะต้องไปละนะคะแล้วพบกับอาจารย์ใหม่ในครั้งต่อไปก็อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์งวดนี้วันนี้ bye นะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย